คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองจานแห่งนี้นะครับโดยในวันนี้กองทัพภาคที่1นะครับโดยกองกำลังบูรพานะครับได้เข้าสำรวจพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับขณะที่วันนี้มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงประชาชนนะครับร่วมมาส่งให้กำลังใจกับทหารแนวหน้านะครับในพื้นที่ด้วยขณะที่ขณะนี้นะครับยังมีกลุ่มที่นำรถเครื่องเสียงมาเปิด สารคดีเกี่ยวกับบ้านหนองจานและเพลงชาติไทยเพื่อให้ผู้ที่ลุกล้ำอธิปไตยของชาติฝั่งกัมพูชานะครับได้ยินกันด้วยครับ คุณผู้ชมครับภารกิจในวันนี้นะครับกองทัพภาคที่1นะครับโดยกองกำลังบูรพารวมกับหน่วยเฉพาะกิจที่12และกองพันทหารช่างที่2นะครับได้ส่งชุดปฏิบัติการร่วมกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่1เข้าสำรวจพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับเป็นการดำเนินการสำรวจและเตรียมเก็บกู้ทุ่นระเบิดหลังพบทุ่นระเบิดดักรถถังไทย59นะครับซึ่งเป็นวัตถุระเบิดที่มีอันตรายสูงครับคุณผู้ชมครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนชุดปฏิบัติการได้กำหนดขอบเขตพื้นที่อันตรายต้องสงสัยอย่างชัดเจน ก่อนจัดทำแผนปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับเพื่อคืนพื้นที่ให้กับชุมชนชายแดนอย่างปลอดภัยและยั่งยืนครับ ขณะเดียวกันครับนายสำรวยแก้วประสิทธิ์กำนันตำบลบ้านป่าไร่ครับอำเภออรัญญประเทศได้ประสานความร่วมมือกับสถาบันสอนเสริมสวยถวันรัตน์นะครับนำช่างตัดผมเข้ามาให้บริการตัดผมฟรีแก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยระบุว่าทหารแนวหน้านะครับในขณะนี้ไม่มีเวลาออกไปตัดผมข้างนอกครับ จึงอยากเข้ามาดูแลและสร้างขวัญกำลังใจ พร้อมยืนยันว่าจะหมุนเวียนเข้ามาให้บริการอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนภารกิจทวงคืนอธิปไตยของไทยครับ ด้านนายเอกนนท์เงินสะพัดเจ้าของสถาบันกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาให้บริการในครั้งนี้เพราะอาชีพช่างเสริมสวยนั้นสามารถต่อยอดเป็นรายได้ให้กับแรงงานในชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์ในพื้นที่กำนันตำบลป่าไร่ระบุว่านะครับขณะนี้หมู่บ้านแนวชายแดนมีการสร้างหลุมหลบภัยแล้วกว่า 90% ครับสิ่งที่ประชาชนมีความกังวลที่สุดนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยครับและอยากเห็นการจัดทำรั้วถาวรที่ชัดเจนระหว่างทั้งสองประเทศเพื่อให้ชาวบ้านสามารถกลับไปใช้ชีวิตและทำมาหากินได้อย่างสบายใจครับ
นะครับพี่น้องประชาชนตามพื้นที่ ตามแนวชายแดนของจังหวัดสระแก้วเนี่ยฮะก็คือให้มีการเตรียมแผนอพยพ ออกจากพื้นที่ในกรณีที่ ฉุกเฉินนะฮะไปยังศูนย์ปลอดภัยที่อบจนะฮะก็ซักซ้อมแผนนะครับของการอพยพของแต่ละหมู่บ้านนะครับดูเวลาในการอพยพออกจากพื้นที่ไปถึง ศูนย์ปลอดภัยที่อบจจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะทำแผนในการอพยพถ้าหากมีแผนอพยพต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ว่าสระแก้วนะครับโดยท่านผู้ว่าปริญญาโพธิสัตว์ท่านมีความเป็นห่วงนะฮะความปลอดภัย ชีวิตของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนนะครับซึ่งท่าน
คุณผู้ชมครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในวันนี้ในพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งทีมข่าวทรบ5ยังคงลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ